นี่นะครับรอบนี้ เสน่ห์จันเงิน
เสน่ห์จันทร์ค่ะยี่สิบกระถางรอบที่แล้วไม่พอขายทั้งจันเงินจันหน้า
ยี่สิบกระถางนะครับ
ค่ะ
รอบที่แล้วไม่พอขายกี่บาทไหมคะ
อันนี้อยู่อ่ารอบรอบนี้ไซส์ใหญ่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็ได้แบบมีลูกแข็งแรงแบบนี้ได้สองสามต้นเลยนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้ รอบนี้แม่ค้าขอสี่ร้อยยี่สิบบาท
สี่ร้อยยี่สิบบาทนะครับ
เพิ่มอีกแค่สามสิบนะเพราะว่าอันนี้เอาไซส์ใหญ่มาค่ะ
ส่ง ฟรีนะครับ นี่ครับ
เอาไซส์ใหญ่ๆมาเนาะ
โอเคนะครับ สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube มือใหม่ลุยสวนครับไปแม่ค้า
อ่า
สวัสดีแม่ค้าก่อนครับ สวัสดีแม่ค้า
ค่ะสวัสดีนะคะ ค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะ
วันนี้ก็จะเป็น ทรัพย์ทวีพันไม้บุรีรัมย์
ค่ะทรัพย์ทวีพันไม้นะคะ เมืองบุรีรัมย์ใช่ค่ะ
ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางอยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์
ใช่ค่ะ ค่ะ
ชุดนี้ก็จะมีไม้เข้ามาใหม่นี่นะครับ
เกรนิมา
อโกนิมานะครับ นี่ครับ
โชคเก้าชา
โชคเก้าชั้นปะ
เศรษฐีเงินหนา
โชคเก้าชั้นเดี๋ยวเราพามาดูก่อนนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นโชคเก้าชั้นกับเสน่ห์จันทร์นะครับแล้วก็สามกุมารนี่ครับไม้ใหม่เดี๋ยวมาดูราคากันกี่บาทครับ
ลูกค้าแรก
แล้วก็คลิปที่ปล่อยวันอาทิตย์ก็จะเป็นโกศลเข้ามาใหม่ครับ
ค่ะ
นี่ครับดูในร้านที่เข้ามาใหม่ก็จะมีโกศลนี่ครับ
สีใสสดใส
นี่ครับ สวยงามมากครับ ตรีเพชรที่แม่ค้ายืนอยู่ใกล้แม่ค้า นี่ครับ อโกนิมาดิฟเฟนบาเกียก็มาเพื่อนสับปะรดสี นะครับ นี่ ดิฟเฟนบาเกียมาใหม่ๆนี่กุหลาบหิน นี่ครับ ตัวนอนอีกแล้วเพื่อนๆหมดประจำมา เริ่มต้นนี่เดี๋ยวมาเชลนี้ก่อนเลยแม่ค้า
ค่ะตรงไหนคะ
มา ไล่ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ
ตรงนี้ก่อน
เอานี้ก่อน
ตรงนี้ก่อนใช่ไหม
มาหน้าวัวก่อน
อ่าหน้าวัว
หน้าวัวเดี๋ยวค่อยไป สามกุมารแล้วก็เสน่ห์จันทร์แล้วก็โชคชั้น
อ่ะหน้าวัวอ่า
หน้าวัวสีม่วงนะครับเพื่อนๆ
สีม่วงม่วงแบบนี้นะคะ ฟอร์มกอแบบนี้นะคะ
กี่บาทไหมคะ
สามร้อยเก้าสิบจ้า
สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ส่งฟรีให้
นี่ครับ
ค่ะ อืมส่งฟรีให้
สามร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะมีอยู่สามกระถาง
ได้มาสามกระถางนะครับ
ได้มาสามกระถางนะคะ ดูกระถางนี้ก่อนสวยค่ะนี่สวย ค่ะ
นี่ครับ
นี่สวยมาก
หน้าวัวใบเขาก็สวยงามอยู่แล้วดอกเขาก็มาสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ
สามร้อยเก้าสิบค่ะส่ง
สามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
นะคะ
ต่อไป
อันนี้เอาไว้นี่แม่ค้าเก็บไว้เอง
ไป
ค่ะเพราะอยากอยู่ที่นี่
เดี๋ยว ไปโน่นดีกว่าไหมคะกุมา กุมารนะครับ เชลนี้จะเป็นไม้มงคลนะครับ
ค่ะอ่ะ
คลิปนี้จะเป็น ไม้มงคลกุมารแดงนะครับ
กุมารแดงไซส์นี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะส่งฟรีนะคะส่งฟรี
ส่งฟรีนะครับ ต่อไปนะครับ
ก็เป็นกุมารทอง
กุมารทองนะครับ
อ่ะกุมารทองก็สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
สองร้อยห้าสิบบาท
ส่งฟรีนะครับ
เป็นกุมารดำ
กุมารดำ กุมารดำนะครับ
กุมารดำอ่ะแม่ค้าขอสองร้อยเก้าสิบนะคะ
ต้นใหญ่มากครับเพื่อนๆสองร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบบาท
บาทนะครับนี่ครับ
ใหญ่ๆตอนนี้ขอสองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
แล้วก็จะมีไซส์ไซส์ใหญ่นะคะได้ไซส์ใหญ่ไซส์นี้
มีหนึ่งกระถางไซส์ใหญ่นะครับ ก้านเขาดำมากนะไหมคะเนาะ
ค่ะอันนี้แบบใหญ่เลยเนาะ
กุมารดำไซส์ใหญ่มีหนึ่งกระถาง
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ห้าสิบบาทนะคะ
ส่งฟรีนะครับ
ดำดำมาเลยนะคะ
นี่ครับ มีหนึ่งกระถางเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็นเชลฟ์นี้นะครับ เสน่ห์จันทร์ที่ขายดีที่สุดนะครับเป็นไปต้นอื่นไปไม่ได้นอกจากเสน่ห์จันทร์เงินนะครับ
เมื่อก่อน เมื่อก่อนหายเงียบไปนานแล้วนะจันเงินนะคะแล้วก็กลับมาแล้วกลับมาอีก
เขากลับมาแล้วเขาไปต่างประเทศมาเพื่อน
เขากลับมาแล้ว เขากลับมาแล้ว
<laughs>
<laughs> นะคะจันเงิน
ขายดีมากได้มายี่สิบกระถางตอนนี้เหลือกี่กระถาง
ค่ะ ยี่สิบกระถาง อ่าตอนนี้อ่ะน่าน่าจะมีอยู่สิบห้าเพราะว่าคัดออกไปให้ลูกค้าไปแล้วห้ากระถางนะคะ
ลูกค้าที่สั่งไว้ห้ากระถางนะตอนนี้เหลือสิบห้ากระถางมาขอชมหน่อย
สั่งไว้ค่ะ ค่ะมีอยู่สิบห้ากระถางนะคะอ่ะ
เอาไอ้ต้นเยอะๆหน่อยเมื่อกี้น่ะ
ค่ะเมื่อกี้เยอะเยอะเยอะทุกกระถางเนาะ
ตัวนี้ก็คือแบบ
เพิ่งเพิ่งได้มานะคะ
เพิ่งเพิ่งได้มาใบเขาก็ยังสลบอยู่เดี๋ยวเขาก็
ค่ะเดี๋ยวให้เขาฟื้นค่ะ
สดชื่นนะครับ
ใช่ใช่
ของเพิ่งต้นไม้เพิ่งมาถึงเมื่อคืน
อันนี้ก็เริ่มแล้วล่ะ
นี่ครับ
สดชื่นแล้วล่ะ
ตัวนี้นะครับจะบอก
สามต้นลำต้นใหญ่
ก่อนนะครับ จะเป็นลำต้นใหญ่แล้วก็มีลูกด้วยนะครับเพื่อนๆไม่ใช่แบบมีต้นเดียวนะ
ๆค่ะ ค่ะ
อย่างกระถางนี้ก็มีอยู่สามต้นนะครับนี่ นี่อย่างเงี้ยแบบนี้เพื่อนๆนี่
อย่างเงี้ยลูก ลูกเต็มเลย
นี่นี่ลูกเต็มเนี่ย
นะคะนะคะ
ขายอยู่ที่ราคา
ต้นใหญ่กว่ารอบที่แล้วนี่สี่ร้อยยี่สิบบาท
สี่ร้อยยี่สิบบาทนะครับส่งฟรี
ค่ะ ไซส์นี้นะคะ
ต้นใหญ่กว่ารอบที่แล้วครับเพื่อนๆสิบห้ากระถางครับ
ต้นใหญ่ ใช่รอบที่แล้วใช่ค่ะ อย่างเงี้ย
นี่ครับ
เดี๋ยวเขาฟื้นนะคะ
เดี๋ยวเขาฟื้น
นะคะเดี๋ยวเขาเด้งมาเนาะอ่ะ
นะครับ เดี๋ยวเขาใบเขาเด้งนะครับ
ไปเขาเด้งนะคะนี่ลูกเต็มเลยนะคะติด มีลูกทุกกระถาง
มีลูกทุกกระถางนะครับ
มีลูกทุกกระถาง
ต่อไปครับก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์
อ่ะจันนาค
นาคนะครับ
อ่ะจันนาคสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
สองร้อยห้าสิบบาท
ช่วงนี้เก็บได้เก็บนะครับเพื่อนๆ
รอบที่แล้วหมดนะคะถูกแล้วค่ะ
เสน่ห์จันทร์นะครับ
จันนาคค่ะสองร้อยห้าสิบ
จะเป็นฟอร์มสวยๆทั้งนั้นเลยครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
สวยได้มาสวยนะคะนี่แข็งแรง
นี่ครับ
นะคะจันดำอ่ะต่อไปจันดำ
ต่อไปก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ดำ
จันดำก็สองร้อยห้าสิบบาท
เสน่ห์จันทร์ดำบ้านนะครับ เสน่ห์จันทร์ดำบ้านเป็นตัวที่ขายดีอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆเพราะ
ใช่ฟอร์มกอเหมือนกัน
เขาจะเป็นกอ
ใช่ค่ะใบเหมือน
เท่าไหร่ไหมคะ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
สองร้อย
ต่อไปเสน่ห์จันทองที่เราเรียกกันครับหรือพัดโบกทองนะครับ
สองร้อยห้าสิบ
แต่จะเป็นพัดโบกทองมากกว่าเพื่อน สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะสวยนะคะ
พัดโบกทอง
โตไวมากค่ะต้นนี้นะคะ
ตัวนี้ครับถ้าเป็นกอจะมีความสวยงามมากนะครับเท่าไหร่ไหมคะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะส่งฟรีนะคะ
ส่งฟรีนะครับ
ใช่ค่ะ ส่งฟรีแล้วก็คือไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่ๆรอบนี้ได้มาไหมครับ
ไซส์ใหญ่ได้มาค่ะ
ได้มาสองกระถาง
ได้มาหนึ่งสองกระถาง
เสน่ห์จันทร์นาครอบนี้ได้ไซส์ใหญ่มาสองกระถางนะครับ
ค่ะห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
ไซส์ใหญ่มาก ใช่
ได้มาสองกระถางนะครับ
นี่สวยมากๆแบบนี้
ไซส์ใหญ่ ห้าร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรี
นี่ครับ เป็นเชลฟ์ไม้มงคลที่เรา
การเงิน
พากันมาสะสมนะครับ
นี่มัน เลี้ยงไปมันสวยไหมคะบางคนก็ชอบ
จันเงินเลี้ยงไปเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้เพื่อนจะเป็นกอแบบนี้
แบบนี้ใช่ค่ะแบบนี้
พยายามไม่ต้องกลัวครับ
ใหญ่ค่ะสวย
ไปต่อไปก็จะเป็นโชคก็ชั้น
อ่ะโชคเก้าชั้นอ่ะเริ่มจาก
เริ่มมาจากใครที่กำลังรอโชคก็ชั้นนะครับ ใบเขียว ถือว่าขายดีมากครับที่เป็นสีเขียว รอบนี้ก็
ราคาถูกนะ
แม่ค้าก็จัดเต็มมานะครับ
ราคาถูกราคาถูก
นี่มาสามเชลฟ์
นะ
สามเชลฟ์นะครับ เราจะเขียนชื่อแปะไว้ให้นะครับ ว่าเบอร์หนึ่งขายไปแล้วก็ไปแล้ว
ค่ะ
เริ่มต้นที่อันนี้ดีกว่า
อันนี้ เอ่อ เศรษฐีเงินหนาใบถ้วย
เศรษฐีเงินหนา
นะคะใบกลมแบบแบบกลมแบบถ้วยๆเลยอ่ะ
ใบถ้วย
อย่างเงี้ยมันจะเป็นถ้วยๆที่เมื่อรอบเมื่อกี้คือขายไปอะสามพันแปดตั้งขายไปแล้วเนาะ
อ๋อไอ้ต้นนั้นต้นแม่เขาใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่คือจะพอโตมาเขาจะเป็นอย่างนั้นไง นะคะ
ไอ้ต้นที่
ขายไปแล้วไม่มีตัวอย่างให้ดู <laughs> ต้นใหญ่ๆที่สามพันแปดตรงนั้น
ไอ้ตอนนั้นอยู่ตรงโน้นนะครับ สามพันแปดครับที่ยกขายไปแล้ว
ใช่ ขายไปแล้วมันจะเป็นแบบนี้
ไอ้นี่ต้นลูกเขา
ค่ะนี่นี่จะเป็นถ้วยแบบนี้นะคะใช้ใช้เวลานานมากกว่าจะได้ขนาดนั้น
โอ้ น่าเอาไปเลี้ยงเพื่อนๆกี่บาทครับไอ้แบบนี้
นะคะ อ่ะอันนี้แม่ค้าขอสามร้อยแปดสิบ
กำลังน่ารักเพื่อนๆสามร้อยแปดสิบบาท
ค่ะนี่ใบถ้วยแบบนี้นะคะนี่ใบถ้วยนี่ อ่ะ
ใครที่ดูคลิปนะครับ
คือใช่ค่ะคือคัดคัดคัดมาให้แบบว่า เอ่อได้แค่สี่กระถางเองอะที่มันเป็นใบถ้วยๆแบบนี้นะคะ
ได้มาสี่กระถางเพื่อนๆเบอร์หนึ่ง
ค่ะ สามร้อยแปดสิบนะคะ
สามร้อยแปดสิบบาทนะครับ
เศรษฐีเงินหนา อ่ะเรียกใบถ้วยแล้วกันมันกลมเหมือนใบถ้วย
นี่ครับ ใบถ้วย
นะคะอ่ะ
ไอ้ต้นนี้ถ้าต้นใหญ่สวยงามมากครับ
สวยค่ะอันนี้ต้นที่สอง
เบอร์สองนะครับ
สองก็ใหญ่มาอีกนิดนึง นะคะก็สวยนี่ค่ะฟอร์มเขาสวยมาก
เบอร์สอง นี่ครับ
อืม
กี่บาทครับ
เท่ากันค่ะสามร้อยแปดสิบบาทใช่สามร้อยแปดสิบทุกกระถาง
ราคาเท่ากันนะครับ สามร้อยแปดสิบบาท
ค่ะ
ส่งฟรีนะครับ
ใช่ค่ะอ่ะนี่กระถางที่สามเห็นไหมจะเป็นใบถ้วยนะคะ
เบอร์สามนะครับ
นี่แบบนี้
ไอ้ตัวนี้เพื่อนๆซื้อไปไม่ผิดหวังแน่
ค่ะ
เพราะผม อาทิตย์ที่แล้วที่เรา
ตายยากด้วยแหละเลี้ยงง่าย
ดูไอ้ต้นใหญ่นะครับ
ใช่ปลูกจะได้ขนาดนั้นหลายปีค่ะ
คือว่า สวยงามมากครับ
ค่ะ
นี่นี่เพื่อนๆนี่นี่ไอ้ต้นนี้
อ่ะกระถางที่สี่เนาะ
เอาเบอร์สี่นี่แหละเพื่อนๆนี่
เบอร์สี่
ใบเขาเหมือนแบบ
แม่ค้าชอบหมายเลขหนึ่ง <laughs> นะคะนี่น่ารัก
ไอ้นี่นี่ เบอร์สี่นะครับเพราะว่าโดนเหมาไปแน่นอนเลยสี่กระถางนี้ครับ
เบอร์สี่ค่ะ สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบนะครับ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นใบแบบ
อันนี้ก็
กลมธรรมดาเนาะนะคะสามร้อยห้าสิบค่ะ
ตัวนี้ใบธรรมดาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ห้าสิบบาทนะคะนี่ใบธรรมดาสามร้อยห้าสิบ
เน้นเฉพาะพวกนี้นะครับมีสี่กระถางหนึ่งสองสามสี่นะครับเพื่อนๆนี่ครับ
สวยทุกกระถางเลยไหมคะชอบต้นนี้นะคะอ่ะ
ต่อไปนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขาย
มาพินหน้า
อ่ะพินหน้า
แทรกมาหน่อย
พินหน้าสามร้อยเก้าสิบ
คลิปนี้จะเป็นไม้มงคลล้วนๆสามร้อยเก้าสิบ
ค่ะสามร้อยเก้าสิบ สวยค่ะ
สวยครับเพื่อนๆนี่
สวย
ใบของเขาพินาสามร้อยเก้าสิบบาท
สามร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีให้
ส่งฟรีนะครับ
สามร้อยเก้าสิบส่งฟรีให้นะคะอ่ะต่อไป
นี่ครับ มาเริ่มต้นที่ใครที่กำลังรอคอ รอคอยเพื่อนๆพูดผิด
รอคอย <laughs> นะคะ
โทษทีครับ
นะ ค่ะ อ่ะ
ที่เป็นสีเขียว
อันนี้ไม่รู้ว่าเขียวหรือดำหรือสนิมเนาะอ่ะ
เพื่อนๆเอาตัวนี้แหละ
ขายในนาม
<laughs> ไอตัวนี้นะครับ
เขียวแล้วกันนะคะสวย
เราจะเขียนเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ มีกี่กระถางครับในนามเขียว
เพราะว่ามันมีอ่ะแต่แม่ค้าขอเลขสามศูนย์แล้วกันต้นนี้ เพราะว่ามัน บางต้นมันเขียนลายอ่าเขียนอ่า number ไปแล้วไงเดี๋ยวมันจะซ้ำกันเนี่ยแม่ค้าขอเริ่มที่สามสิบแล้วกันเนาะ
ครับ
สามศูนย์
บาง บางต้นมีเบอร์ไปแล้วอ่ะ
ค่ะอ่ะสามศูนย์แล้วกันตรงนี้
เบอร์สามสิบ
ค่ะสามสิบ
อันนี้ขายในนามสีเขียวนะครับ
ค่ะ
ดูเองเพื่อน
แต่มันไม่ได้เขียวหรอกเนาะหนูว่ามันจะดำนะแต่มันสนิมแบบนี้นะคะอ่ะ
แต่มันไม่เขียวหรอก เนี่ยมันดำแล้วเพื่อน ตัวนี้อยู่ที่
สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
ค่ะสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะ
แต่ผมว่ามันต้องกัดดำแน่นอนเลย
นี่นี่ใช่เพราะว่าหลังใบเขาเริ่มแบบออกม่วงๆแล้วไง
นี่ครับ
นะคะต้นนี้เนาะสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
กระถางที่สามสิบ
กระถางที่สามสิบ
อ่ะ
ต่อไปก็
สามหนึ่ง
ขายในใบเขียวหมดนะครับโชคก็ชั้น
อ่ะมันจะมีเดียวกันค่ะ
สามสิบเอ็ด
ก็ราคาเดียวกันสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
นี่ สวย
นี่ครับ
นี่สองร้อยห้าสิบบาทใช่นะคะ
ฟอร์มสวยตัวนี้ นะครับ
สองร้อยห้าสิบบาท ไปกระถาง
สามสิบสองนะครับ
สามสิบสอง นี่สวยเนาะ
สามสิบสอง
สามสิบสอง ก็มีด่างด้วย
ไหนครับ
ไม่รู้ว่ามองเมื่อกี้แม่ค้ามองเห็นข้างหลังแล้วมันด่าง
สามสิบสอง
ค่ะสามสิบสองนะคะ สองร้อยห้าสิบเหมือนกัน
นี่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 ตรงนี้ ตรงนี้ด่างตรงนี้
ค่ะ
นี่เพื่อนๆ
ใช่ใช่ใช่
สามสิบสองขายในนามสีเขียว
ค่ะ สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทครับไอตัวเนี้ยลงแป๊บเดียวจะหมดเลยนะครับเพื่อนๆไอที่เป็นขายในนามสีเขียวเนาะไหมคะเนาะ
ค่ะสองร้อยห้าสิบบาท ค่ะ ค่ะ เขียวใช่เพราะว่ามันราคาไม่แพงส่งฟรีด้วย
จริง สองร้อยห้าสิบส่งฟรีด้วย
นะคะคุ้มคุ้มค่ะ เหมือนต้นละร้อยกว่าบาทเลย
ไม่ต้องลังเลนะใครที่ตัดสินใจเอาก็
<laughs> อ่ะกระถางที่
ถ้าโทรมาช้าก็หมดเลย
สาม
สามสิบ
สามสามสาม
สามสิบสาม
อ่ะเนี่ยสองร้อยห้าสิบ
สามสิบสามสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
นะคะคือสามสิบสามก็สองร้อยห้าสิบ
นี่ครับ
สวยนะคะ
สามสิบสามสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
สองร้อยห้าสิบบาท
สามสิบสี่นะครับ
อู้ก้านแดงนะคะนี่น่าจะเป็นดำไหม
สามสิบสี่ ขายในนามดับเอ้ยในนามเขียวเพื่อนๆเดี๋ยวเรา
ค่ะ รากรากเขา
เดี๋ยวเราค่อยไปที่เป็นสีดำนะ
นะคะ อ่ะ อันนี้สามสิบสี่สองร้อยห้าสิบ
สามสิบสี่ สามสิบสี่
สอง สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
หลังใบเขาเริ่มออกม่วงอ่ะนะคะลูกค้าดูนะคะ
นี่
นี่เลย
แต่เราขายในนามเขียวเพื่อนๆสองร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะสองร้อยห้าสิบ สามสี่ไปสามห้า
สามสิบห้านะครับ
ดูรากค่ะ
นี่ครับ
ออกมาแล้วนะ ลูกค้าได้ไปเปลี่ยนกระถางนะคะ
ไม่ต้องเปลี่ยนเพื่อนเอาให้มันห้อยไปงั้นอ่ะ
ใหญ่มาก โชว์ห้อย
โชว์ เอาตั้งไว้ให้มันลอย
นะคะ โอ้อันนี้สวยจัง อ่า นี่ราคาเดียวกันนะ สองร้อยห้าสิบ
<laughs> ตัวนี้ ผมอะดำร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเพื่อน
เบอร์เท่าไหร่เนี่ยสามสิบสี่
แต่เราขายในน้ำเขียว
อันนี้สามสิบห้านะ เบอร์สามสิบห้าสามห้านะคะ
อย่าลืมสามห้าเพื่อน
อย่าลืม
การแดงมาก
นี่ก้านแดงแบบนี้ อ่ะ ขายถูกๆอ่ะ สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ สามสิบห้า
สามสิบห้า สามสิบห้ามีติดด่างนิดหนึ่งเพื่อน
สามสิบห้าอ่ะ ต่อไป
สามสิบห้ามีติดด่างนิดหนึ่ง
สามสิบหก
สามสิบหกนะครับ
อืม สามหก
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท
ออกสนิมสนิมนะครับ
นี่เห็นไหมก้านแดงๆแบบนี้ลังแข็งแรงมากดูคล้ายๆหยิบแบบนี้ไม่ร่วงเลย
นี่ครับ สามสิบหกครับ
สามสิบหก
รอบนี้ไอ้ที่เป็นเขียวมาสวยทุกต้นเลยเพื่อนๆ
ใช่ ที่พัด
เลือกเอาเองนะเพื่อน สวยทุกต้น
อ่ะสามสิบหก สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อ่ะ ต่อไปจะเป็นดำแบล็คดราก้อนแล้วนะ
ต่อไปก็จะเป็นในนามโชคเก้าชั้นดำผสมแบ็กดากอนนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นที่
สามเจ็ดไปเลย เพราะว่า
สามสิบเจ็ด
อ๋อ ไหนไหนไหนอ๋อ มันนี่มัน อันนี้เอามันมีเบอร์อยู่แล้วนะคะ มันมีเบอร์อยู่แล้ว
เขียนทับใหม่ไหมเบอร์หนึ่งเลย
เขียนทับใหม่ค่ะทับใหม่ใช่ไหมคะโอเค
ครับผม
โอเค ได้ค่ะ
แต่แต่มีทุกกระถาง
แต่มีในแต่ว่าเขียนใหม่ดีกว่าจะได้ไม่สับสนเนาะ
ครับผมเริ่ม
จะได้ไม่สับสนไหมคะ
เริ่มต้นที่เบอร์หนึ่งเลยเขียนทับไปเลยไหมครับ
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง อ่ะ เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งอ่ะต่อ
ตัวนี้จะเริ่มต้นที่ โชคกระชั้นดำแบ็กดากอนนะครับเบอร์หนึ่ง
ค่ะ สี่ร้อย ค่ะ อ่ะ เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
นี่ดำแบบนี้นะคะ
เบอร์หนึ่งราคาอยู่ที่
สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยห้าสิบบาท
ส่งฟรีนะครับ
กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะ
กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับ
สี่ร้อยห้าสิบค่ะ เบอร์หนึ่งนะ
สี่ ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อ่ะ เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งของเรานะครับ
นะคะ
ต่อไปก็จะเป็นเบอร์สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นโชคชั้นดำทั้งหมดนะเพื่อน
เบอร์สอง เบอร์สองมันจะเขียวหรือเปล่าเนี่ย
เบอร์สอง
เนี่ยเบอร์สองอะ เพราะว่าได้คือได้มาใน
ในนามดำใช่ไหมครับ
ในนามดำ แต่มันจะเขียวหรือเปล่า
อันนี้ได้มาในนามดำนะเพื่อน
เบอร์สอง
สวนบอกมางั้น นี่โอ้ดำอยู่นี่
ค่ะแต่ต้นใหญ่ ค่ะดำไหม
มันม่วงแล้ว
แต่ว่าเริ่มเริ่มเริ่มก้านก้านเขาเริ่มจะเริ่มแดงแล้วแหละนะคะ มีฝักด้วยนะ อืม
นี่ครับเพื่อน
ค่ะ
มีหนึ่งฝัก
ค่ะ เริ่มเริ่มเริ่มแดงแล้วแหละ ก้านเขาเริ่มแดง
ได้มาในนามดำเพื่อนๆ
ค่ะดำอยู่เนาะ ค่ะ อ่ะ สี่ร้อยห้าสิบค่ะเบอร์สอ่ง
สี ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เบอร์สอง
ค่ะเบอร์สองนะคะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเบอร์สามนะครับ
ค่ะ มีดำมาแล้วล่ะ
เบอร์สามของเรานะครับ
สาม
ชัดเจนหน่อย
เบอร์สามค่ะ อ่ะ เบอร์สามนี่
เบอร์สาม
เบอร์สามนะคะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ดำดำ
มีหนึ่งฝักนะครับ
ดำดำสาม
เบอร์สามนะครับ
ค่ะสี่
เบอร์สี่ของเรานะครับ
สวยสวยค่ะ
เบอร์สี่นะครับ
เบอร์สี่
ชอบเบอร์ไหนก็พิมพ์มานะครับนะครับ
สวยเนาะ
เบอร์สี่
เบอร์สี่สวยจังอะ
ใบก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ชอบนะคะเบอร์สี่
เบอร์สี่นะครับ
นะคะ เบอร์สี่
มันก็จะเป็น
นี่เบอร์ห้า
เลขห้านะครับ
ห้านะคะ
นี่ครับ
เบอร์ห้ามันด่างเนี่ย
เบอร์ห้า
ออกด่างอะนะคะดำนะคะ
ตัวนี้ได้มาในนามดำนะเพื่อน
หลังใบ ค่ะ เริ่มเริ่มดำเขาจะเริ่มดำนะคะ
ๆนี่ครับ
ก้านเขาแดงนะคะ
เบอร์ห้านะครับ
เบอร์ห้าฟอร์มสวย
เบอร์ห้านะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
นี่นะครับ เบอร์หกนะครับ
เบอร์หก
เบอร์หกของเรา
เบอร์หก
เบอร์หก นี่ครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
สี่ร้อยห้าสิบบาท อันนี้จะเป็นอีกไซส์หนึ่งเบอร์หก
เบอร์เจ็ดเซเว่นนะครับ
อ่ะเบอร์เบอร์เจ็ดฝั่งนี้ค่ะ
เบอร์เจ็ดฝั่งนี้นะครับ
เบอร์เจ็ด พวกเบอร์เจ็ดก็ใหญ่นะ
เบอร์เจ็ดสี่ร้อยสิบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเนี่ยเบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดสี่ร้อยห้าสิบนี่ครับเพื่อนๆดูเบอร์เจ็ดด้วยครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ชมได้นะคะ
นี่ครับ
เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดใหญ่มากเพื่อนๆสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะเบอร์เจ็ด พี่แม่ <laughs> เบอร์เจ็ดค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
นี่นะครับ
ร้อย
นี่นะครับเบอร์แปดของเรานะครับ
ค่ะเบอร์แปดใบกลมๆเนาะน่ารักเชียว
เบอร์แปดใบเท่ากันหมดเลยครับเพื่อนๆสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เบอร์แปด นะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาท
ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ
นะคะเบอร์แปด เบอร์แปด
ขายดีมากครับโชคชั้นดำนะครับ
ลืมอ่ะเนาะเอาไหม
ไอ้อันนี้อันนี้เอาทีหลังนี่ว่ะ
เอาทีหลังใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวค่อยกลับมานะครับ
ออกมา
ไปโชคกระชั้นก่อน
เบอร์แปดอันนี้
เบอร์เก้านะครับ
เบอร์เก้า นี่
เบอร์เก้าของเรานะครับ
ต้นเนี้ยอาทิตย์ที่แล้วยังอยู่นะแต่ทีนี้เมื่อก่อนมันเนี่ยเห็นไหมมันเขียวแบบนี้เริ่มดำแล้วนะคะนี่
อาทิตย์ที่แล้วโอ้
ยังเขียวอยู่เลยต้นเนี้ย
ใบตัวนี้จะเขียวอยู่
เขียวนะคะเนี่ยเขาเริ่มดำแล้วนะคะนี่นี่สวยด้วย
เบอร์เบอร์เก้านะครับ
นะคะ นี่เบอร์เก้าใหญ่มาก
เบอร์เก้า
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เบอร์เก้านะคะ
เบอร์เก้าของเรา
เก้า
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ร้อยห้าสิบบาท
สิบนะครับ
ยิ่งสวย
เบอร์สิบ
ได้มาใหม่ได้มาใหม่
ส่วนมากไอ้ที่มีรูเนี่ยขายดีเพื่อน
สู่ตามธรรมชาติ
รูตามธรรมชาตินั่นเนี่ย
<laughs> นะคะสี่ร้อยห้าสิบนี่สวยนะคะฟอร์มนี้บัตรก้านแดงแดงนะคะ
เนี่ย สี่ร้อยห้าสิบบาทก้าน ก้านแดงมาก
ค่ะแดงแดงนะคะ สี่ร้อยห้าสิบค่ะเบอร์สิบ
เบอร์สิบสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
นะ เบอร์สิบเอ็ด
อันนี้ดำเหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้เขียวค่ะ แต่ว่าฟอร์มเขาสวยแล้วว่าเนี้ยเขาว่ามีเชื้อด่างต้องไปลุ้นเอา นี่เบอร์สิบเอ็ดนะ แต่ละอีกอีกราคานะคะ ทำไมเขียวแพงกว่า
ไอตัวนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นโชคเก้าชั้นที่มีเชื้อด่างนะครับ
อันนี้ นี่แบบแต่ฟอร์มเขาสวยนะ
มันดำไหมไหมคะ
อะไรนะคะ ไม่ดำค่ะ
ตัวนี้จะเป็นเขียวแต่มีเชื้อด่าง
อันนี้เขียว มีเชื้อด่าง
เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้เพื่อนนี่ เขียวแต่มีเชื้อด่าง ส่วนมากเขานิยมนำไปผสมเกสรเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะเพื่อนๆ
นะคะ
มีหนึ่งฝักเจริญเติบโตได้ดีมากฝักนี้
อันนี้ส่วนบอกว่าอันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ด อันนี้ใช้เวลาอยู่สามปีกว่าจะได้ถึงขนาดนี้
สามปีก็จะได้แบบนี้
ค่ะนะคะ นี่ไซส์นี้นะคะเป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะ
เบอร์สิบเอ็ด
อันนี้หกร้อยห้าสิบค่ะ
หกร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
ค่ะหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ด่างเกือบทุกใบเพื่อน
เบอร์ สิบ
สิบสองนะครับ
ใหญ่อะ
เพราะว่าไอ้สอง ไอ้เขียวๆเนี่ยน่าจะไปก่อนเขาบ้างเนี่ย
สวยนะ ไม่ต้องดำก็ได้นะคะ
เนาะ
สวยอยู่นะ
ไหมคะเนาะนี่
นี่ฟอร์มเขาสวยมากเลยสามปีนะแบบเนี้ย นะคะ มีฝักด้วย
สิบสอง
สิบสองหกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบบาท เขียวมีเชื้อด่างครับ
ร้อยห้าสิบ
ต่อไปก็
สิบสาม
สิบสาม
อันนี้ด่างด่างใบใหม่ด่างเลย นะคะ ใบก้านแดงด้วย
สิบสามใบใหม่ด่างเลยเพื่อนเนี่ย
ค่ะนี่หนึ่งหกร้อยห้าสิบเองค่ะ นี่นี่ นะเห็นหรือไม่คะ เห็นด่างๆบอ
เห็นครับเนี่ย
<laughs> นี่นะ
หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ
หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่ใหญ่มากไซส์นี้
สิบ สิบสาม
สิบสาม
ต่อไปก็สิบสี่
สิบสี่อันนี้ได้มาใหญ่หน่อยเอื้อ
สิบสี่
อันนี้เก้าร้อยเก้าสิบ
ตัวนี้ฟอร์มสวยงามครับ
สวยมากเลยฟอร์มนี้
ตัวนี้จะเป็นดำเนาะไหมคะเนาะ
อันนี้เขียวค่ะ
เขียว
เขาบอกเขียวนะ
ตัวนี้สวนบอกเขียว
เขียว
เขียวแต่มีเชื้อด่างเพื่อน
ค่ะ แต่ฟอร์มเขาสวย กว่าจะได้เลี้ยง กว่าจะได้ขนาดนี้นะคะลูกค้าเนี่ย นี่ใหญ่มากเลย
ต้นนี้อยู่ที่
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะหมายเลขเท่าไหร่นะคะ
เบอร์สิบสี่
เบอร์สิบสี่ สิบสี่
สิบ สิบสี่
สิบสี่หรือสิบห้า
เขียนไว้ยังไหมครับ สิบสอง
สองสิบสามสิบสี่ค่ะ
สิบสี่นะครับ
ต่อไป
นี่ครับต่อไป สิบห้านะครับ
ห้าโอ้ยฟอร์มนี้
ตัวนี้ก็จะขยับ
ได้มาใหม่นะคะเนี่ย
ไซส์ขึ้นมานะครับ
ตัวนี้ได้มาใหม่นะได้มาใหม่
สิบห้านะครับ
สวยมากสิบห้า
สิบห้าของเรา ใบดำๆนะครับ
สิบห้า ดำเลย
ดำมากเพื่อน
สวยมากฟอร์มนี้นะคะ ได้มาใหม่
ฟอร์มนี้
สิบห้ามีฝักด้วยนะ
สิบ
ข้างหลังมีฝัก
สิบห้า มีอยู่สองฝักนะครับนี่
ฝักนะคะ
มีอยู่สองฝัก
อ่า
ฝักใหญ่มากเพื่อนๆ สวยงามจริงต้นนี้
ต้นนี้นะคะ
สิบห้า
เก้าร้อยเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบนะครับ
สิบหก
ส่งฟรีนะครับ
นี่ต้นนี้สวยเห็นไหมล่ะมันจะสนิมแดงเนี่ยหายากนะแบบเนี้ย
สนิมแดงนะครับมาแล้ว
ดูสิดูสิ
สนิมแดงมาแล้วนะครับ
เท่าไหร่ล่ะเนี่ยสิบ
สิบหกนะครับ
สิบหก
โอ้ยต้นนี้สวยจริงสนิมแดงเพื่อน
สิบหก
สิบหก
นี่มันจะเริ่มเป็นสนิมเริ่มเป็นแดงๆนะคะเนี่ย
ไอ้ต้นนี้น่าจะไปก่อนเขาแน่นอนเลย สิบหกเพื่อนๆสนิมแดง
เนี่ยสวยมาก
เก้าร้อยเก้าสิบบาท
เก้าร้อยเก้าสิบ
ฟอร์มใหญ่มากส่งฟรีเพื่อน
สิบเท่าไหร่นะ
สิบหก
ฮะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาท ต่อไปก็สิบเจ็ดของเรานะครับ
มันก็มาใหม่ดูสิใหญ่อะเลอะประหลาด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดนะคะ
สิบเจ็ดนะครับ
สิบเจ็ด
สามฝักใหญ่ๆ
สามฝักใหญ่ๆแต่แต่มีแต่ด้วยนะมันทับมันทับมาเนี่ยมันทับมาเนี่ยค่ะปลายใบของเขา
มันทับมาเพื่อน ปลายใบเขาทับมา
ค่ะอ่ะปลายใบ
สิบเจ็ด เก้าร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
เนี่ยฟอร์มนี้เลย
สามฝักนะครับ
ก้านดำๆแดงๆเลยนะคะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
เจ็ดเนาะต่อไป สิบแปด อันนี้นะ
สิบแปดนะครับ
อ่าสิบแปด ออกเขียวไหมเนี่ย แต่ฟอร์มสวยออกดำเลยอันนี้ดำค่ะอันนี้ดำ
สิบแปด
สิบแปดจ้ะดำค่ะนี่
ดำนะครับ
ดำค่ะเพิ่งได้มา
เพิ่งได้มา
เดี๋ยวมันดำนะคะเหมือนต้นสนิมแดงเมื่อกี้แหละ
สิบแปด
สิบแปดค่ะ สวยมากเลยนะคะ
สิบแปด
แปดใบสวยนะคะเก้าร้อยเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็สิบเก้านะครับ
นี่สวย มาใหม่
สิบเก้า
อันนี้ได้มาใหม่นะสิบเก้า
หนึ่งฝัก
ค่ะ
ดำสนิมเพื่อนๆตัวนี้สวย
สวยนะคะมีฟอร์มเขา
สิบเก้านะครับ
สิบเก้าค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
เก้า อ่ะยี่สิบ
ยี่สิบนะครับ number ยี่สิบ
นี่สวยเนาะ
ฟอร์มสวยครับตัวนี้
แต่แต่ก้านดำนะคะ
นี่ครับ ก้านดำนะครับ
ก้านดำเขาบอกว่าดำนะ
หลังใบ
นี่ค่ะ
นี่ครับเพื่อนๆก้านดำนะครับ
สวยจัง นี่
ตัวนี้ดำร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเพื่อนๆ
ตัวเท่าไหร่นะคะ
ขอบมันเป็นสีม่วงแล้วยี่สิบ
ยี่สิบ
เบอร์ยี่สิบนะครับ
ยี่สิบค่ะเก้าเก้าศูนย์จ้า
เก้าร้อยเก้าสิบบาท
ส่งฟรีให้นะคะ
ส่งฟรีเพื่อน
ไป
นี่นะครับ ครบยังไหมคะ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะ
เหลือยี่สิบเอ็ด อ่ะยี่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูสองกระถางนั้นนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ มีอยู่ สามฝักเพื่อนๆ
ค่ะ
สี่
อืม
สี่ฝักนะครับ
เริ่มดำ
ยี่สิบเอ็ด สี่ฝักนะครับ
หลังใบจะเป็นสีม่วงแล้วนะคะออกม่วงๆแล้วนะ
ยี่สิบเอ็ดสี่ฝัก
ยี่สิบเอ็ดค่ะสวยมากเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
สวย
นี่ครับ ครบแล้วเนาะไหมคะ
จ้าเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวเรามาดูสองกระถางนี้นะครับ นี่ ส่วนมากสองกระถางสุดท้ายจะขายไปก่อนเขาทุกทีเลยเพื่อน ก็เลยต้องมาตั้งไว้
เนี่ยได้มาใหญ่ๆ อันนี้สวนแบ่งให้
ตัวนี้ชื่อว่า
อันนี้เป็นเขาอะไรนะเอ่อโชคก็ชั้นใบกลมเรียกคอมแพคนะ
มา ไอตัวนี้ไม่
เขาบอกว่าอย่างนั้นเด้อนะ
ไม่ต้องใส่เบอร์หรอกครับ
นะเรื่องใส่เบอร์นะ
เราจะขายแค่สองกระถางนี้
นะคะ เนี่ยโชคก็ชั้น
เพราะมันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกับเขาเนาะ
ใบกลมคอมแพคอะเรียกคอมแพคก็ได้ค่ะ
โชคกระชั้นคอมแพค
คอมแพคเนาะ
สี่ฝัก
ค่ะ สีฝากอันนี้มันเนี่ยใบใหม่ก็จะกลมนะคะ ใบกลมมันจะเป็นชั้นๆเป็นชั้นๆขึ้นนะคะ อันนี้มันมาตามธรรมชาติของสวนเนาะเนี่ยมันเป็นแบบนี้
อันนี้ตามธรรมชาติของสวนนะครับ
ค่ะที่คือได้มาก็คือมันเป็นแบบนี้อ่ะมันไม่ได้ว่าเออแม่ค้าทำพังหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ
ได้มาก็เป็นแบบนี้นะครับ
เนี่ยเป็นรูๆอย่างเงี้ยนี่ที่สวน
ได้มาจากสวนแบบนี้นะครับ
นะ แบบนี้
โชคกระชั้นคอมแพค
แต่ก็สวยดีนะคะ อันนี้ กระถางกี่นิ้ววะเนี่ยเยอะเออใหญ่มากเลย
คอมแพค
อ่ะ
ส่งได้นะเพื่อนๆ
อันนี้ส่งได้
โชคกระชั้นคอมแพค
อันนี้สองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้าร้อย บาทนะครับ
รวมส่งให้ไปเลย
รวมส่งนะครับ
ใหญ่มากกระถางยี่สิบกว่านิ้วแล้ว <laughs> ยี่สิบห้านิ้วหรือเปล่า
ส่งทั้งกระถางใหญ่นี่นะครับ
นะคะส่งทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะ
นี่ครับ
นะคะโชคก็ชั้นคอมแพคใบกลมๆแบบนี้
คอมแพคใบกลมๆ สองพันห้าร้อยบาทนะครับ
เขาให้มากระถางใหญ่ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อย บาทนะมั้งคะเนาะ
ใช่ค่ะสองพันห้านะคะ
มา
กลมสวยเนาะ
ไอตัวท็อปขายดีมากเพื่อน
อันนี้เงินหนา
มาอีกแล้ว เงินหนา
เงินหนาแต่ว่าได้ไซส์เอออันนี้ก็เออ <laughs> กระถางกี่นิ้วเนี่ย
เงินหนาเพื่อน
ใหญ่มากโอ้
เงินหนาตัวนี้สวยครับเพื่อน
สวยนะ คะ
เงินหนากระถางนี้อยู่ที่
ไม่มีรอยเลยอันอันนี้คือเป็นเป็นตามธรรมชาตินะคะเดี๋ยวได้ไปเดี๋ยวจะเอ๊ะทำไมมันมีตำหนิแต่ไม่ใช่นะเป็นรูธรรมชาติของเขา
อันนี้เป็นธรรมชาติโอ้แต่ใบสวยงามมากครับ
ค่ะ สวยมากแข็งแข็งมากเลยนะคะ
เงินหนา
ใบใหม่ขึ้นมาก็สวยนะคะอ่ะ อันนี้แม่ค้าขออยู่ที่ เอ่อ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ
ตัวนี้เพื่อนหนึ่งพัน สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ
สวยเนาะ
สวยงามครับ
พันสามนี่จะส่งให้แบบนี้เลย
นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็
ค่ะ
ไม้มงคลล้วนๆเนาะไหมคะเนาะ
ค่ะครบไหมอ่ะครบแล้วเนาะ
ครบแล้วไม้มงคล
ค่ะ
นี่ครับ ตัวที่น่าจะไปเร็วสุดนะครับ ใครที่แบบงบ
สองร้อยกว่าบาท
งบน้อยนี่สองร้อยเท่าไหร่นะไหมคะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบบาทนี่ครับ
ใช่ค่ะสองร้อยห้าสิบ
มันดำอยู่แล้วเพื่อนไม่ต้องกลัวหรอก
ขาดำค่ะนั้น
นี่ครับ
คัดมาให้ เขาให้เรามาถูกแล้วก็ขายถูกค่ะ
แม่ค้าไปคัดมาเองนะครับ
ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนเนาะแม่ค้าเนาะ
ลากันไปก่อนนะคะดูให้จบนะคะอุดหนุนกันเข้ามาเยอะนะคะรอรับโทรศัพท์ <laughs> นะคะ
รอ
ค่ะ
อาโกนิมาก็อีกคลิปหนึ่งครับเพื่อนๆคลิปนี้เราลากันไปก่อนนะครับ
รอออเดอร์ <laughs> นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม